สวัสดีด้วยนะครับก็วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมามาอยู่กับเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมนะ5 USD นะครับผมนะแลกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บนะครับสมัครครั้งแรกจะได้รับประมาณ1000 USD น t c free หน US อ่า1,000งพ XRP f นะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับก็นี่นะครับก็อย่างแรกก็ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็สัทผ่อนนัฮะพายหนึ่งครั้งนะครับผ่านกองทุนระฮะผ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รหัสเชิญนะครับถ้าใครมีบัญชีเทเล gram ก็ใส่บัญชีเทเล gram ด้วยนะครับผมวลื่อนส่วนคงตรงนี้นะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับผมไม่มีอมอกนะครับโอเคครับท่านผู้ชมล้าต่างอย่างนั้นกดลงทะเบียนได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผมโอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมานะครับก็จะเจอกับนอกนี้นะครับผมให้เรานะครับดูนะครับนี่อย่างเช่นนะครับอันนี้เราก็สามารถแปลภาษาได้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการยิงเตือนครับเราสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับทางแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะสามารถเข้าไปโหลดนะครับในแอปตัวนี้เลยนะครับหรือเพจสโตนะก็ชื่อว่าแอปอ่านี่นะครับอ่าจ็อกมิทติ้งนะครับผมนะ สามารถเข้าไปโหลดได้นะครับผมในะส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับผมแล้วก็มีฝ่ายบริการติดต่อลูกค้าทางเทเลแกรมด้วยน,นะครับก็จะใครสูใจะยังไงก็สามารถไปติดต่อได้นะครับผมโอเคครับผมในส่วนของตรงนี้เรามาดูนะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะครับผมนะ ปัญหาที่พบบ่อยก็จะเป็นมาตามนี้เลยนะครับผมนะสามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะผมนะอย่าลืมนะครับมารับตรงนี้นะครับ5%ทุกวันนะครับ5%ของ g ช x แล้วก็5.5%าของ u s d t นะครับผมโอเคนะครับท่านผชมมาดูกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของการแบ่งปันครับก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับผมนะแต่จ้ของตรงนี้ก็ไม่มีเลยมานะครับสามารถเชิญไปได้หมดเลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเราก็มาดูส่วนของทีมนเลยนะชิมของเราก็จะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับผมน่าในส่วนของตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการลงชูนนะ่าผมนะการลงชูนนะครับจะมีทั้ง USDT นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็เริ่มต้นประมาณนี้เลยก็ สามารถลองมาดูได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเขานะครับก็อันนี้ก็เป็นประมาณ30มสินะครับผมนะไม่ใช่ดิเปอร์เซ็นต์ก็เจ็สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้จะเป็นสิบห้าวันนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นส่วนของเชียร์เอ็กซ์นะครับจะเริ่มต้นที่สองพันนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเชียร์เอ็กซ์เหมือนกันนะครับผมนะก็ลองมาดูได้นะครับแต่ไม่แนะนํานะครับผมนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับผมนะถ้าใครจะลงทุนนกก็ลองไปศึษาดดูีๆะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับโอ้เราได้1 0 0 0 0หมื่นชี้ไแล้วก็1 0 0 0งพันวดีทีนะครับผมนะอย่างแรกก่อนที่เราจะฝากนะครับเราก็ต้องฝากก่อนนะครับถึงเราจะถอนได้นะครับผมในในส่วนของตรงนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีพื้นฐานแล้วก็บบัญชีส่งเสริมนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้อย่าลืมนะครับมาดูตรงนี้ได้นะครับผมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็มาดูได้นะครับผมในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของการที่เราจะทําการฝากกัยนะครับฝากตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นบัญชีโปรโมชั่นนะครับบัญชีโปรโมชั่นก็จะเป็นส่วนของการแบบลงทุนนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัญชีพื้นฐานบัญชีพื้นฐานนะครับเราสามารถเป็น UST d แล้วก็ t ช X นะครับแต่อันนี้จะเป็น t ช X นะครับผมนะคัปปี้ไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากเติมเสร็จก็กดเติมเสร็จตรงนี้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมได้ทําการเติมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันอะไรก โอเคครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับผมนะเลสโกครับผมนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะไปดูกันนะครับผมโอเคครับผมมาครับวางครับ2 0่สิบนะครับเเรามาดูกันนะครับว่ายอดจะเข้าหรือเปล่านะครับในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปเติมกันนะครับว่ามันเติมได้ไหมนะครับผมเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผมนะเรามาดูกันครับว่าจะเติมได้ได้อยู่ไหมนะครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับในช่วยของตรงนี้นะครับหาเรียบร้อยนะครับผมออโอเคนะครับหลังจากเติมเสร็จนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับส่งเรียบร้อยนะครับไม่ได้รับนะครับโอเคนะครับ เราสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนตรงนี้เลยนี่นะครับก็เข้าแล้วนะครับผมนะในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะอย่าลืมนะครับกดตรงอันนี้ก็จะเป็นส่วนการลงทุนนะครับผมนะก็ไม่แนะนําเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนการถอนกันเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมขั้นต่ำในการถอนของผมอยู่ที่หนึ่ง x นะครับ ก็อะไรนะครับจะมีกระเป๋าบัญชีพื้นฐานกับโปรโมชัช่นนะครับแล้วมากดถอนเกลยกดส่งไปเรียบร้อยครับผมนะถอนสำเร็จนะครับเดี๋ยยังไงก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับตอนข้างหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับก็รอนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b ์ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตัวนี้ย่อเข้าไปเรียบร้านนะครับผมน้าก็ดูนะครับนะในส่วนของตนี้ก็ยอดเข้าไปแล้วครับหนึ่งเทียเอ็กนะครับผมนะท่านผู้ชมก็นี่นะครับเข้าในกระเป๋าแล้วนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็เราก็มาดูกันนะครับผมนะาอย่าลืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม